ที่พระพุทธบาทอะมีหมูกระทะที่ใส่กากหมูเจียวแล้วนะคะทุกคน เพิ่งเคยกินครั้งแรกวิธีการก็จะงงหน่อยไม่รู้จะใส่อะไรตอนไหน แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาคือดี หมูกระทะรสชาติแบบเนี้ยอร่อยแบบไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน ของเราสั่งไปชุด 299 นะคะเขาก็จะมีกากหมูเจียวมาให้ค่ะ เป็นแบบอะไรใหม่ๆมากในช่วงนี้กากหมูเจียวกับหมูกระทะ คือมันมีความหอมความนัวแล้วก็กรุบๆกรอบๆ texture ของกากเจียวเข้ามา มันก็ทำให้ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่นะคะ แล้วหมูหมักเขาหอมน้ำมันงามากทุกคน เมนูนี้เป็นเมนูใหม่ของร้านผึ้งน้อยติ่มซำค่ะ ร้านติ่มซำที่ไม่ได้มีเฉพาะติ่มซำอยู่เส้นหลังโรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาทตรงโรงพักเก่าเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ เลิกงานเวลาไหนก็มาได้เลย อร่อยนัวได้ทั้งวัน น้ำจิ้มนัวเข้มข้น เป็นน้ำจิ้มสูตรเจ้าคุณพ่อค่ะ ไม่หวานโดดไม่เปรี้ยวเกิน เข้มข้นเผ็ดกำลังดี มี 2 ราคานะคะ ชุด 299 กับชุด 399 มาลองหมูกระทะสูตรเจ้าคุณพ่อกันได้ที่ร้านผึ้งน้อยติ่มซำเปิดเตาตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 4 ทุ่ม ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคาร ถ้าวันไหนเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกที่ร้านไม่หยุดนะมากินได้เลย